ย่างไปย่างมากลับมานอนอีกก็นอนบ่หลับ มาหลับช่วงตี 4 สิแจ้งแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยฝันเห็นผู้หญิงเข้ามา ก็ถือกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมสีแดงเนาะ มันก็เต็มในฝ่ามือสิล่ะ
ครับ
สุคนสุคน แต่งชุดแดงหมด ใส่เสื้อใส่ซิ่นนะ ใส่ผ้าถุงสีแดงหมด
ครับ
ย่างเข้ามาทางหน้าประตูล่ะ
ครับ
ผมก็เลยยืนอยู่หน้าบ้าน ก็เลยถามเพิ่น พากันไปไสหลายแท้วะ พอดีผู้หญิงนั่นเพิ่นก็ว่ามาเอาเลขนำ เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามความฝันของพ่อเยือนครับพี่น้อง พ่อเดือน เพราะว่าเพิ่นได้ปล่อยเลขให้บ่าวเชียงคานไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าที่ผมได้มาตามตัวเลขนำเพิ่น เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าสองงวดติดกันครับพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เนาะ เลยมาตามความฝันของพ่อเยือนครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตามด้วยกันว่าตั้งแต่เพิ่นปล่อยเลขไปเนาะ เพิ่นสิฝันแบบใดพี่น้อง เพื่อความชัดเจนในการลงทุนเนาะ เราก็มาเบิ่งหรือมาเอาแนวทางในการกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ครับพี่น้อง
ซึ่งพ่อเดือนก็ให้ถูกมาสองงวดติดนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นงวดที่ 3 เราก็มาตามความฝันของพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ คนฝันแม่นเนาะ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ ตามแนวทางวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ครับ สวัสดีครับ คุณพ่อเดือนครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ เป็นจั่งใดเนาะ แนวทางจากวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ของเฮานะ
ครับ ก็คือความฝันเนาะ ตั้งแต่บ่าวเชียงคานหรือว่าช่องวิถีชาวบ้านก็ได้มาถ่ายคลิป หรือว่าปล่อยเลขออกไปตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ
ครับ
ก็เลยมาฝันอยู่คืนต่อมานะก็ฝันว่ามีผู้หญิงเข้ามาหา คือคืนนั้นบ่ได้หลับได้นอนเลยคืนนั้นนั่น กระวนกระวาย นอนก็บ่หลับ จักว่าดีใจแบบใด ผมก็บ่ฮู้ ผมก็ฮอดตี 1 ตี 2 ก็บ่ได้นอน ก็เลยอยู่ไป ย่างไปย่างมากลับมานอนอีกก็นอนบ่หลับ มาหลับช่วงตี 4 สิแจ้งแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยฝันเห็นผู้หญิงเข้ามา ก็ถือกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมสีแดงเนาะ มันก็เต็มในฝ่ามือสิล่ะ
ครับ
สุคนสุคน แต่งชุดแดงหมด ใส่เสื้อใส่ซิ่นนะ ใส่ผ้าถุงสีแดงหมด
ครับ
ย่างเข้ามาทางหน้าประตูล่ะ
ครับ
ผมก็เลยยืนอยู่หน้าบ้าน ก็เลยถามเพิ่น พากันไปไสหลายแท้วะ พอดีผู้หญิงนั่นเพิ่นก็ว่ามาเอาเลขนำ เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ผมก็บ่ได้บอกเขาเลขเพิ่นดอกบัดนี้ เพราะว่าผมถามเพิ่น ผมก็บ่ได้ เพิ่นบ่ได้ว่าเอาตัวนั้นตัวนี้เด้ ผมก็เลยว่า มาเอาเลขนำถามเพิ่น แต่ว่าผู้หญิงนั่นมีแต่คนงามๆ มีแต่คนบ่แม่นคนเฒ่านะ เป็นคนแต่งชุดแบบเดียวกันหมดเลย เข้ามาน่ะ
แต่งชุดโจงกระเบนบ่
บ่ครับ แต่งชุดนุ่งซิ่นนะ นุ่งซิ่นสีแดง เสื้อก็แดง แล้วก็สิถือมือเพิ่นก็ถือกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมซี้
ครับ
แต่มันก็คือคล้ายๆ ว่ากล่องสี่เหลี่ยม แต่มันเป็นสีแดง ถือจังซี่ทุกคนเด้ ใส่มือจังซี่ทุกคนเข้ามานะ เอ้ย ว่ามันเป็นหยังน้อนี่เนาะ คิดว่าอยู่ นั่นล่ะ ตั้งแต่มื้อนั้นมา บัดนี้ผมก็บ่ฝัน มาเรื่อยๆ บ่มี บัดนี้ก็มีแม่บ้านบ่ เพิ่นฝันว่ารถซาเล้งในเฮือนนั่น ล้อหน้าแตก ล้อหน้าแตก เพิ่นว่าตื่นตอนเช้าเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นฝันว่ารถซาเล้งล้อหน้ามันแตกล้อหนึ่ง เพิ่นว่า ผมก็เลยว่าจักสิแปลจั่งใดแล้ว ล้อหน้านะ ซาเล้งก็สามล้อ ผมว่า
ทะเบียนตัวใดครับผม
ทะเบียนนั่นก็ 756 ครับ 756
756 ก็ถือว่างามอยู่เนาะ
ครับ บ้านเลขที่ผมก็ 75
บ้านเลขที่ก็ 75 อีก
ครับ บ้านเลขที่ก็ 75
ถ้าคุณพ่อเคยฝันแบบว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดง
บ่มี เกิดมาในเพิ่งฝันนี่ล่ะ ตั้งแต่ผมเกิดมา
ลักษณะชะนี้ คุณพ่อคิดว่าสิได้โชคใหญ่อยู่บ่
ผมก็คิดว่าสิได้อยู่ เพราะว่ามันฝันตั้งแต่คืนนั้นก็เซาฝันมาเลย จนเท่าเดี๋ยวนี้ จนฮอดมื้อนี้ จน
ครับ บ่ฝันเลย
ครับ จนบ่ฝันเห็นหยังตลอดเลย มาบ่ได้ฝันอิหยัง อยู่ซื่อเลยบัดนี้ ผมคิดว่ามันสิได้ล่ะบ่ มันจึงจัง
ถือว่าอยู่แล้วเนาะ
ฝันเทื่อเดียวนะ ผมก็คิดว่าเลขมันก็คงสิอยู่แล้วล่ะ ผมว่าได้ ก็มันบ่ฝันบ่หยังเลย ซื่อๆ คืนใดก็ซื่อๆ อยู่
หลับสบายเลย
ครับ หลับสบายเลย
แสดงว่า
นั่นติผมว่า แต่ว่าคืนแรกนั่นผมว่าเจือกเลยแล้ว
กระวนกระวาย
ครับ มันจั่งใดดอก มันดีใจแบบใดผมก็บ่ฮู้ จนว่าบ่ได้หลับได้นอนคืนนั้น
อาการแบบนี้บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
บ่มีเลย จนผมเฮ็ดแบบใดก็แล้ว แบบใดก็แล้ว ย่างกลับไปกลับมานั่งสูบยาจนเมื่อย แล้วก็กลับมานอนก็บ่หลับอีก ลุกไปใหม่อีก โอ้โห จนผมว่าอีหยังวะ เป็นหยังมื้อนี้
แสดงว่าอยู่
ครับ หลังจากมื้อนั้นมาก็บ่ฝันเลยบัดนี้ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เลขนี่มันสิอยู่หรือบ่ จังบ่เคลื่อนไหวไปไสเลยนะ ความฝันน่ะก็อยู่
มีแต่แม่บ้านเนาะฝัน
ครับ มีแต่แม่บ้านเท่านั้นที่ว่าฝันว่ารถ ล้อรถน่ะ ซาเล้งคันนั้นล่ะ
มันแตกกับเขาจังได๋นะ
ล้อหน้ามันแตก ล้อหน้าแตกล้อหนึ่งเพิ่นว่า ก็เลยฝันว่าล้อหน้าแตกนี่สิจังได๋ ซาเล้งก็สามล้อ ว่าสิคิดว่าแตก ทะเบียนมันก็ 756 ทะเบียนรถ 756
ถือว่างามเนาะ เอฟซีเด้อ
บ้านเลขที่ก็ 756
บ้านเลขที่ผมก็ 75
75
ครับ
756 ไปพิจารณา
ล้อหน้ามันแตก ผมว่าเลขมันสิออกตัวทางหน้ามันนะ คันคือผมเคยฝันอยู่รถคันอยู่ในข้างๆ บ้าน
7557
ครับ คันตามฝันทาง ว่าล้อหน้ามันแตก เลขมันสิออกทางหน้า ถอยไปจังซี่นะ ก็คือรถปิกอัพคันนี้ไปชนงัวอยู่นั่น ชนทางหน้า ทางหน้าชน เลขมันออกทางหน้าอีหลี มันออกตัวทางหน้ามาเลย นั่นล่ะ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ คัน 75 ก็คือทะเบียนบ้านผมเท่านั้นล่ะ คิดว่า
แตกต่างจากงวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่เฮาเข้าสองงวดติดซ้อนนั่น มันเป็นความฝันคล้ายๆ กันบ่ครับ เป็นจังได๋เนาะ
บ่คล้ายกัน แต่ว่าที่ผ่านมานั่น มันบ่จังซี่เลย มีงวดนี้ล่ะ มันบ่ฝันเลยนะ คือฝันเทื่อเดียวก็แล้วเลย ครับ งวดที่ผ่านมานั่น ก็ฝันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ แต่ว่ามันบ่คืองวดนี้เด้
แต่ว่างวดนี้ถือว่าคุณพ่อ
เทื่อเดียว
มั่นใจ
ครับ ฝันเทื่อเดียวแล้วเลย จนเท่าซุมื้อนี่ จนผมว่า เอ๊ะ อิหยังวะ ที่บ่ฝันบ่หยังเลย ผมว่านะ ฝันตั้งแต่มื้อแรกนั่นล่ะ ที่มื้อปล่อยเลขออกไป แล้วก็ให้เอฟซีของบ่าวสังขารนะครับ นี่วิถีชาวบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ให้เอฟซีเพิ่นนำไปพิจารณาเบิ่งในเสี่ยงโชคเบิ่ง
หลังจากนั้นก็จุดธูปเสี่ยงทายเบิ่ง
ครับ จุดธูปเสี่ยงทายเมื่อคืนนี่ ผมว่าลองๆ เบิ่งสิเป็นจังใด ผมว่า ก็ผมจุดเมื่อคืนลองจุดเบิ่ง
ครับ
แต่ก็ได้ตัวเลขอยู่เม็ดเดียวนั่นล่ะ ครับ เม็ดเดียว
ได้ตัวใดล่ะ
จุดเมื่อคืนนี่ผมก็ได้นี่เนาะ ก็
เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
เป็นโค้งสุดท้ายนะ ผมก็เลยลองจุดเบิ่งนี่นะครับ ได้ตัวนี้ นี่ล่ะ คือ 706 นี่ เลขสามตัว แต่ว่า 06 นี่ก็คัดออกจากสองตัวน่ะนะ แต่ 90 นั่นก็ถือว่าผมคิดว่า 6 กับ 0 ตัวเดียวกัน ผมก็เลยเอา 90 มาใส่นำ ก็คันสิซื้อตรงๆ ก็ 706 นั่นแหละ ตัวเดียวนั่นแหละ หากกะว่าแยกออกมา คัดออกมา 06 60
ตัวเลขธูป เลขธูปผม
นี่เลขตัวโค้งสุดท้ายนะ แต่เลขผมก็คือตัวเก่า คันว่าตัวเลขความฝันใด ตัวนี้เลขธูปซื่อๆ
เป็นเลขธูปเนาะ
ตัวนี้เป็นเลข
ครับผม แต่ว่าเลขความฝันน่ะตัวเก่าอะล่ะ บ่มีเปลี่ยนแปลง
เลขธูปเนาะ
ครับผม เลขธูปตัวนี้ เมื่อคืนนี่เสี่ยงทายเบิ่งว่าขอโชคขอลาภเพิ่นนะ
เอาลงก่อนครับผม เอาลงครับ
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขเสียง จุดธูปเสี่ยงทายเนาะ
จุดธูปเสี่ยงทาย
และนี่เป็นเลขโค้งสุดท้าย คุณพ่อก็ยังย้ำตัวเดิม
ยังตัวเดิมอยู่ เพราะว่าบ่เปลี่ยนแปลง บ่ฝันบ่หยังเลย ฝันเทื่อเดียวก็คือแล้วเลย ผมก็เลยว่าคันอยู่ก็อยู่เลยล่ะ คิดว่าได้
ครับ
นั่นแหละ จังว่าให้พี่น้องเอฟซีทุกคน
ไอ้เลขที่ได้มารอบก่อนนี่ ฝันจังใดจังได้เลขตัวนี้มา 0
ผม 093 นี่บ่
เออ เออ
ผมก็ตอนแรกก็ผมก็ฝันจักฝันจังใดเนาะ ผมได้มาแปลเอานี่ว่า มันเคยเข้านะ ผมก็ฝันแบบเก่าแบบเคยที่มันออกผ่านมาแล้วนั่นล่ะ ฝันเอาแบบเก่านั่นล่ะ ไปแปลเอาแบบเก่านะ ตีเอา ตีเป็นเลขนั่นเลขนี้ไปนะ ฝันเห็นนั่นเห็นนี่ก็ตีเอา มันก็เลยเข้ามาสองงวดนี่ ก็ถือว่าผมก็ตีตัวเลขก็พอแม่นอยู่ ก็เข้าอยู่ตามเป้าอยู่นะ
ให้เอฟซีเตรียมตามต่อ
ก็เลยงวดนี้ว่าลองเบิ่งแหน่ว่า ผมว่าให้เอฟซีลองเบิ่งแหน่
งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เนาะ
ครับ งวดที่ 3
งวดที่ 3 คุณพ่อแกมั่นใจแฮงครับพี่น้องครับ
ให้พิจารณาเบิ่งว่ามันเข้าหรือสิหลุดก็พิจารณาเบิ่ง
เฮาก็บ่ฮู้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ บ่ฮู้ดอก
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้ซื้อสลากกินแบ่งซื่อๆ เนาะ รัฐบาล
ครับ
ไทยเฮา
อันนั้นเนาะพี่น้อง
ก็
พี่น้องเบิ่งนี่
นี่นะครับ นี่ก็คือเลขความฝันตัวนี้
ยังมั่นใจเลข
ยังมั่นใจตัวเก่าอยู่ครับ ยังมั่นใจตัวเก่าอยู่ บ่มีเปลี่ยนแปลงเลย ครับ
มั่นใจตัว
ตัวเก่า
ตัวเก่า จังใดก็มี 093 8 โอ้ 083 93 63 83 เด้อพี่น้อง
ตัวเก่า
ไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกลับ ไปกลับก็ซื้อ
พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับผม จังใดก็
ข้างล่างเป็นเบอร์โทรครับพี่น้อง
ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง เสี่ยงดวงเบิ่งครับ บางเทื่อมันเข้าก็
ครับ ของสุดท้ายขอให้คุณพ่อ
ครับ
พ่อเดือนให้พรครับ เอฟซีได้ครับผม
ครับ ก็ขอสวัสดีเนาะ เอฟซีทุกท่านทุกคนที่ว่าอยู่ในช่องของบ่าวเชียงคาน หรือว่าวิถีชาวบ้าน
ครับ
ที่ติดตามของบ่าวเชียงคาน หรือว่าวิถีชาวบ้าน ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีลาภในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ก็ขอให้ผม
สามตัวตรงๆ เนาะ
สามตัวตรงๆ เลย
สามตัวตรงๆ เลย
ครับ จังใดก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้ จังใดก็
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกับเอฟซีบ่าวเชียงคานกับวิถีชาวบ้านเนาะ
ครับ
ให้ได้รับโชคก้อนใหญ่ในงวดที่วันที่ 16 เอ้ย วันที่ 1 ตุลานี่ล่ะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุ
ครับ สุดท้ายนี้
โชคให้หมานอยู่ทุกคน
ครับ พี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาตามความฝันของพ่อเดือนให้แล้วเด้อพี่น้อง ก็มาเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเฮา เบิ่งถืกใจก็ตาม บ่ถืกใจก็ผ่านเนาะพี่น้อง ครับ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ผมเองก็ขอบคุณพ่อเดือนหลายๆ เนาะที่ให้แนวทาง ครับ เอฟซีเด้อพี่น้องเฮา
ขอบคุณครับ
ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ